สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมมิสเตอร์ RapBiT นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาต่อจากความเดิมตอนที่แล้วของสุดยอดยีน สุดยอดยีนตอนที่ 2427 ดาบใหญ่ ฮันเซนและคุณหญิงมิเรอร์มองตามสายตาของไนท์วินไปและเห็นดาบเล่มหนึ่ง ด้ามจับของดาบยาวประมาณ 2 ฟุต แต่พวกเขาไม่สามารถบอกได้ว่าดาบยาวขนาดนั้น เป็นดาบยาวขนาดใด เนื่องจากดาบเล่มนั้นฝังลึกอยู่ใน ลานของพื้นกว้าง ดาบที่โผล่ออกมานั้น เห็นแค่ราวๆ 80 เซนติเมตรเท่านั้น สีหน้าของหานเซินดูมืดมัว ขณะที่เขามองไปที่อาวุธนั้น มันปล่อยออร่าที่ชั่วร้ายออกมา ดาบเล่มนั้นเป็นสนิม ด้ามจับของมันมีรูปร่างเหมือนกับกิ่งไผ่ และมันไม่ได้ป้องกันที่ด้ามจับนั้นเหมือนกับใบมีดของด้ามดาบโดยตรง มันเป็นดาบสองคม และมันก็มีสัญลักษณ์ประหลาดที่สลักอยู่ที่ใจกลางของใบมีด พวกมันดูเหมือนงูหรืออะไรที่เป็นเถาวัลย์ในทำนองนั้น แต่เนื่องจากดาบยังฝังอยู่ในพื้น มันจึงบอกได้ยากว่าสัญลักษณ์นั้นคืออะไรกันแน่ นายวินสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่อันตรายจากดาบเล่มนี้ ซึ่งทำให้เขาหยุดขุดมันขึ้นมา ทั้งหมดที่เขาทำได้ก็คือจ้องมองไปที่มัน ฮันเซนสัมผัสได้ถึงออร่าที่ชั่วร้ายจากดาบ มันเหมือนกับว่ามีวิญญาณนับพันกำลังดิ้นรนและกรีดร้องอยู่ภายใต้ดาบเล่มนี้ แต่เมื่อเขาลองสังเกตดูดีๆแล้ว เขาก็ไม่เห็นอะไรที่อันตรายจากอาวุธนี้ เนื่องจากความใหญ่ของมันแล้ว มันก็ดูเหมือนอาวุธธรรมดาที่ขึ้นสนิม นายวินกำดาบแห่งความมืดเอาไว้แน่น และค่อยๆเดินเข้าไปหาดาบใหญ่อีกครั้ง เขาระมัดระวังราวกับว่ากำลังเดินเข้าไปหาบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว คุณหญิงมิเรอร์และหานเซินถอยออกไปด้านหลัง พวกเขาเป็นระดับราชัน ดังนั้นถ้านายวินไม่สามารถรับมือกับภัยอันตรายนี้ได้ พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เช่นเดียวกัน นายวินจำเป็นต้องบังคับตัวเองเพื่อก้าวไปข้างหน้า แต่ละก้าวของเขาในสถานที่แห่งนี้มันแปลกประหลาดเกินไป และการที่ดาบมาปักอยู่กับพื้น เป็นอะไรที่ดูไม่ดี มันมีโอกาสที่ดาบนั้นจะแฝงเร้นไปด้วยพลังชั่วร้าย เหมือนอย่างรูปปั้นที่พบก่อนหน้านี้ แต่ต้องขอบคุณเมื่อนายวินไปถึงดาบนั้นแล้ว มันก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรกับตัวตนของเขา นายวินยังคงไม่แตะต้องดาบ เขาใช้โซ่สสารความมืด ฟันรอบๆหิน รอบดาบออกไป เขาค่อยๆขุดเส้นทางอ้อมดาบเล่มนั้นไป ขณะที่ดาบเล่มนั้นยังคงปักอยู่ที่พื้น คุณหญิงมิเรอร์ขมวดคิ้วและพยายามสังเกตไปที่ดาบเล่มนั้น ดูเหมือนเธอคำนึงถึงทางเลือกอยู่ ดูเหมือนว่าดาบนั่นจะไม่โจมตีพวกเรา มันอาจจะเป็นแค่อาวุธที่ถูกทิ้งเอาไว้ นายวินมองไปที่ดาบด้วยดวงตาที่เปล่งประกาย ถ้านี่เป็นอาวุธที่ถูกทิ้งเอาไว้จากการต่อสู้จริงๆ บางทีมันอาจจะเป็นโบราณวัตถุที่มีพลังเหนืออาวุธระดับเทพเจ้าก็เป็นได้ ท่านหญิง พวกเราจะขุดมันขึ้นมาไหม นายวินถามขณะที่มองไปที่คุณหญิงมิเรอร์ ถึงแม้ตอนนี้คุณหญิงมิเรอร์จะเป็นแค่ระดับราชัน แต่นายวินก็ยังเคารพเธอ เขาไม่คิดที่จะเสียมารยาทกับเธอ เพียงเพราะเธอมีระดับที่ต่ำกว่า ไม่ว่าอะไรจะเป็น ไม่ว่าพลังอะไรที่ดึงดูดพวกเรามาที่นี่ มันไม่ใช่ดาบเล่มนี้ พวกเราไม่ควรไปแตะต้องมัน ขุดทางเข้าต่อไป คุณหญิงมิลเลอร์พูด นิสัยโลภมากของหานเซินมักผลักดันให้เขาเก็บสมบัติทุกชิ้นที่เขาพบ แต่ในที่แห่งนี้ เขาไม่กล้าคิดจะทำอะไรเสี่ยงๆ เขาเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณหญิงมิลเลอร์พูด สำหรับตอนนี้พวกเขาไม่ควรไปแตะต้องมัน ที่แห่งนี้ต้องสาป มัน ยากที่จะรู้ได้ว่ามีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาถ้าไปแตะต้องมัน แต่นายวินไม่เห็นด้วย เขาคิดอยู่ชั่วครู่และพูด ถ้านี่เป็นอาวุธที่ถูกทิ้งเอาไว้จากการต่อสู้ ระหว่างเทพสปิริตจริงๆ บางทีมันอาจจะช่วยพวกเราในการสำรวจที่แห่งนี้ คำพูดของนายวินนั้นฟังดูมีเหตุผล ถ้าเขาขุดดาบเล่มนี้ขึ้นมาได้ บางทีพวกเขาอาจจะใช้มันเป็นอาวุธได้ ในสมัยก่อนดาบเล่มนี้คงจะเป็นอะไรที่ทรงพลังมาก แต่ถ้าพวกเขาสามารถควบคุมมันได้ บางทีมันอาจจะเป็นประโยชน์ ต่อการแก้ไขปัญหาหลายอย่างที่เผชิญ ยกตัวอย่างเช่น ดาบเล่มนี้อาจจะสามารถใช้เพื่อทำลายรูปปั้นได้ ถ้าพวกเขาสามารถทำลายมันได้แล้วก็ บางทีดวงตาของพวกเขาอาจจะกลับมาเป็นปกติ ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถใช้ดาบเล่มนี้ลบล้างอาการที่เป็นอยู่ได้ มันไม่มีความจำเป็นที่พวกเขาต้องสำรวจเมืองนี้ต่อ พวกเขาสามารถรอให้กำลังเสริมมาถึงได้อย่างปลอดภัย คุณหญิงมิเรอร์ยังคงดูลังเล ทั้งสองมีตัวเลือกข้อดีข้อเสีย ถ้าพวกเขาเสี่ยงเดิมพันกับดาบเล่มนี้ และชนะเดิมพันมันก็ถือเป็นเรื่องอะไรที่ดี แต่ถ้าพวกเขาแพ้การเดิมพัน มันก็อาจจะทำให้สถานการณ์ของเขาแย่ลงไปกว่าเดิม พวกเราเดินหน้ากันต่อ คุณหญิงมิเรอร์ยังไม่อนุญาตให้นายวินแตะต้องดาบนั่น ถ้าพวกเขาทำการเดิมพันกับดาบเล่มนี้ พวกเขาอาจจะสูญเสียก็ได้ แต่ถ้าพวกเขาไม่ทำการเดิมพัน พวกเขาก็ยังไม่แพ้หรือชนะ ฮันเซนเป็นคนที่ต้องเลือกเอง แม้แต่เขาก็ไม่คิดจะเสี่ยงดวงกับดาบเล่มนี้ เขาคิดว่ามันเป็นอะไรที่เสี่ยงเกินไป แต่เหตุผลที่สำคัญที่สุด เขาไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวอะไรกับดาบนั่น นั่นเป็นเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับหนิงเย่และดาบเขียวเล่มน้อย ดาบเขียวนั้นเล็กกว่ามาก และมันเปลี่ยนหนิงเย่เป็นคนที่ไม่ใช่ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ถ้าหานเซินแตะต้องดาบใหญ่แล้ว ใครจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น บางทีเขาอาจจะกลายเป็นขันที และนั่นเป็นสิ่งที่เขาไม่อาจคาดคิดได้ ถึงแม้หนิงเย่จะดูเหมือนผู้หญิง แต่อย่างน้อย เขาก็ยังมีกระเจียวอยู่ นายวินไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้น ดูเหมือนว่าเขายังคงยอมรับคำพูดของคุณหญิงมิเรอร์ ถึงแม้เขาจะมีความเห็นที่แตกต่างออกไป แต่เขาก็ยังไม่ขัดใจคุณหญิงมิเรอร์ พวกเขาทั้งสามเดินอ้อมดาบไปขณะที่นายวินกำลังคอยจัดการเศษหินที่ขวางทาง พวกเขาเดินหน้าไปต่อและได้เห็นร่องรอยมากมายอยู่ตามพื้นของลานกว้าง รอยฝักดาบนั้นลึกเข้าไปในพื้น พื้นของเมืองดูกอนนั้นแข็งมาก แต่มันถูกตัดราวกับเต้าหู้ ชิ้นส่วนของเศษหินกระจัดกระจายไปทั่ว มันยากที่จะจินตนาการถึงความแข็งแกร่งของคนที่สร้างดาบพวกนี้ขึ้นมา รอยดาบนี่คงจะไม่ได้ถูกทิ้งเอาไว้โดยเจ้าของดาบใหญ่ที่ปักอยู่นั่นหรอกใช่ไหม ขณะที่ฮันเซนลอบสังเกตรอยที่ถูกทิ้งเอาไว้ เขาก็ไม่สามารถหยุดคิดเดียวเกี่ยวกับดาบที่ปักอยู่บนพื้นนั้นได้ ผู้หญิงที่ถูกขุดขึ้นมาโดยเผ่าเฮลเป็นระดับเทพเจ้าเหมือนกับไนท์วิน แต่เมื่อพลังของไนท์วินฟันใส่หินของตัวเมืองนั้น มันแทบจะไม่ทิ้งร่องรอยขีดข่วนเอาไว้เลย ซึ่งเมื่อเทียบกับรอยลึกแหว่งนี้แล้ว พวกมันแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว พวกมันอยู่คนละระดับกัน คุณหญิงมิเรอร์และไนท์วินเองก็คิดเหมือนกัน แต่พวกเขาตัดสินใจว่าจะไม่ไปแตะต้องดาบเล่มนั้น ไนท์วินนำทางพวกเขาต่อไปเรื่อย แต่ขณะนั้นก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมา ดาบโซ่สสารของไนท์วินเหมือนจะฟันไปถูกอะไรบางอย่างและแตกสลายไป พวกเราเจออะไรที่นี่อีกล่ะ ฮันเซนถามขณะที่ขยับตัวเข้าไปมองชัดๆ ดาบโซ่สสารนั้นแตกสลายเมื่อปะทะกับกำแพงหิน ถึงแม้จะถูกฟันอย่างรุนแรง กำแพงก็ไม่ได้รับความเสียหายใดๆ กำแพงนั่นปกคลุมด้วยภาพวาด แต่เนื่องจากพวกเขาเห็นเพียงส่วนเล็กๆของกำแพง พวกเขาจึงไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นภาพอะไร นายวินเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพื่อกำจัดเศษหินรอบๆออกไป ไม่นานกำแพงทั้งแผ่นก็เผยออกมา กำแพงนั้นดูเหมือนกับฉากกั้นลายดอกไม้ แต่มันใหญ่กว่าฉากกั้นทั่วไป มันมีความยาวกว่า 100 เมตร และสูง 3 เมตร ฮันเซนมองไปที่ภาพวาด ทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไป ดวงตาของเขามองไปที่ศูนย์กลางของฉากกั้น ในตอนแรกเขาคิดว่ามันไม่ได้มีอะไร แต่เมื่อเขามองจากด้านซ้ายสุดของกำแพง ภาพที่เขาเห็นก็เป็นเหมือนบางสิ่งที่ดูประหลาดคำศัพท์ ครับสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ